สุดท้ายก็มาจนได้นะครับสำหรับพิธีกำปงสปือหรือว่าที่คนไทยเรียกกันว่าพิธีแรกนาขวัญนั่นแหละเพราะล่าสุดก็ได้มีการจัดงานของเขมรขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เอง ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าได้ยินเสียงน้าแบบนี้ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าในการทำคลิปด้วยกันละกันนะครับส่วนสำหรับใครที่กดแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณมากสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าเรื่องราวของคนกัมพูชาที่มันมีความเกี่ยวข้องกับประเทศไทยกันอีกแล้วอย่างที่รู้ๆกันนะครับในช่วงประมาณสัก2อาทิตย์ที่ผ่านมาประเทศไทยเราก็ได้มีการจัดงานพระราชพิธีแรกนาขวัญกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและพระโคของเราเนี่ยก็รับประทานน้ำหญ้าแล้วก็เหล้านะครับซึ่งความหมายโดยรวมก็จะประมาณว่าปีนี้ประเทศเราจะมีน้ำใช้กันอย่างสมบูรณ์ส่วนหญ้าและก็เหล้าเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับการค้าขายระหว่างประเทศจะเจริญรุ่งเรืองรวมถึงเศรษฐกิจของชาติจะคึกคักนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้ แต่การทำพิธีแรกนาขวัญหลักๆก็จะเป็นการให้กำลังใจประชาชนชาวไทยที่เป็นเกษตรกรเสียมากกว่า คือจะเตือนให้รู้ว่าประชาชนกำลังจะเข้าหน้าฝนแล้วอย่างที่2ก็คือจะได้เป็นขวัญและกำลังใจให้กับชาวเกษตรกรให้มีกำลังใจในการทำการเกษตรแล้วก็มีการนำพันธุ์ข้าวหรือว่าจะเป็นพันธุ์พืชอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของพระมหากษัตริย์ของเราเนี่ยเอาไปแจกจ่ายแล้วก็เอาไปปลูกกันต่อนะครับหรือบางคนก็อาจจะเอาไปบูชาก็แล้วแต่นะแต่หลักๆก็จะเน้นเอาไปปลูกกันนะครับซึ่งก็ทำกันมาโดยตลอดอย่างยาวนานนานขนาดที่ว่าตัวน้าเองเนี่ยเกิดมานะก็ได้รู้ถึงการทำพิธีแรกนาขวัญแบบนี้แล้วนะครับซึ่งในตอนนั้นน้าก็ได้ทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งว่าคนกัมพูชาก็ให้ความสนใจกับพิธีแรกนาขวัญของไทยเช่นเดียวกันเพราะอีกประมาณสัก2อาทิตย์ในหลังจากนั้นพวกเขาก็จะมีพิธีที่มันคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับ และณปัจจุบันนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาวันนี้เองเลยนะสุดท้ายก็ได้มีการจัดงานที่ชื่อว่ากำปงสปือนะครับ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคือมันก็คล้ายๆกับงานแรกนาขวัญของเรานั่นแหละแต่พระโคของเขาจะเป็นสีดำนะครับแตกต่างจากที่ไทยเราจะเป็นพระโคสีขาว ซึ่งพิธีนี้นะครับระบุว่าจัดกันที่ลานพระบรมราชูปถัมภ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมศรีหนุแห่งกัมพูชานั่นเองนะครับก็คือมีกษัตริย์ตัวจริงเนี่ยมาเป็นประธานในงานนี้ด้วยนะครับแล้วก็จัดขึ้นที่เมือง ชบามอนซึ่งนะก็ลองไปหาข้อมูลของเขานะครับก็ไปเจอว่าการจัดงานของกัมพูชาเนี่ยลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับที่ไทยนั่นแหละคือจะเป็นพิธีการจัดขึ้นทุกๆปีเพื่อที่จะดูลางบอกเหตุของภายในประเทศของกัมพูชาว่าหลังจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างถ้าพระโคเลิกกินอะไรนะครับคือจะมีอาหารเตรียมไว้ประมาณ7อย่างให้พระโคเนี่ยได้กิน อาหาร7อย่างของกัมพูชาก็จะประกอบไปด้วยข้าว ถั่ว ข้าวโพด งา น้ำ หญ้า แล้วก็ไวน์นะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นเหล้านั่นแหละ สุดท้ายแล้วนะครับ ทางพระโคของคนกัมพูชาก็เลือกที่จะกินข้าว กินข้าวโพดแล้วก็กินถั่ว ส่วนสำหรับการตีความของคนเขมรเนี่ยก็จะตีความกันแบบดื้อๆเลยนะ คือกินข้าวเขาก็จะบอกว่าปีนี้กิจการการขายข้าวของพวกเขาจะเจริญรุ่งเรือง กินข้าวโพดก็คือปีนี้ข้าวโพดจะขายดี เช่นเดียวกันกินถั่วก็กลายเป็นว่าปีนี้ถั่วก็จะออกดอกออกผลแล้วก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับ ลักษณะมันก็จะแตกต่างกับที่ไทย คือไม่ว่าจะกินอะไรก็ตามความหมายมันก็จะตีความให้มันกว้างๆนะครับ เช่นพระโคของเราถ้าหากกินน้ำประเทศไทยก็จะตีความหมายว่า ปีนี้เราจะมีน้ำใช้กันอย่างอุดมสมบูรณ์ หรือว่าถ้าหากพระโคของเรากินข้าวก็จะตีความว่าปีนี้คนไทยจะไม่อดอยากอะไรประมาณนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ การจัดงานในครั้งนี้คนกัมพูชาก็ให้ความสนใจกันอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ เหมือนกับว่าจะถูกลดคุณค่าลงมาพอสมควรเพราะเท่าที่ดูจากกระแส มันไม่ค่อยปังสักเท่าไหร่นะครับ พวกเพจใหญ่ๆไม่มีการทำข่าวนี้เอาไว้นะครับ จะมีแค่เพจเล็กๆ ที่รายงานข่าวเอาไว้ คือในตอนนี้เนี่ยเพจใหญ่ๆ เขาเลือกที่จะรายงานข่าวที่มันเป็นข่าวอยู่ในกระแส อย่างข่าวที่ ฮุนเซนเนี่ยโดนชาวเวียดนามคอมเมนต์ด่าอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นข่าวที่ว่าคนไทยเพิ่งจะได้โกลเด้นบอยกลับคืนมาสู่ประเทศไทยอะไรประมาณนี้เสียมากกว่า คือข่าวพิธีกำปงสปือของพวกเขาเนี่ยแทบจะถูกลืมกันไปเลยนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ของคนกัมพูชาก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยเชื่อคำทำนายของพระโคกันไปหมดแล้ว เพราะเท่าที่น่าอ่านคอมเมนต์ของคนกัมพูชาหลายๆคนเลยนะครับ เขาจะบอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะพระโคจะกินอะไรก็ตาม ก็ไม่เห็นว่าราคามันจะดีขึ้น เหมือนกับที่พระโคกินเลย ไม่ว่าจะเป็นปีนี้หรือว่าปีก่อนๆ ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ราคาสินค้าเนี่ยมันขายดีไปกว่านี้หรอกอะไรประมาณนี้ ทีนี้เรามาส่องความคิดเห็นเต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่า ว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่า งานพิธีกำปงสปือของพวกเขาเนี่ยมันถูกจัดขึ้นแล้ว และพ่อโคของพวกเขาก็เลือกทานข้าวโพด ทานถั่วแล้วก็ทานข้าว พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่ามีใครเห็นเหมือนผมบ้าง ดูก็รู้ว่ามีคนดึงเชือกบังคับให้วัวกินสิ่งที่เขาต้องการ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก็ทายออกมาว่าผลเก็บเกี่ยวดีทุกปี ก็ไม่เห็นมันจะดีขึ้น แต่ถึงจะดีก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าคนกลางที่ได้กำไรกันไปหมด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผลผลิตจะขายดี แต่เชื่อเถอะว่ากำไรไม่ตกถึงเกษตรกรหรอก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าว้าววัวของเขมรสวยกว่าวัวของเสียม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าขายได้ดีจริงๆ ก็ขอให้กำไรมันตกมาถึงเกษตรกรด้วย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าวัวที่เขมรเป็นอิสระสามารถเลือกกินอะไรก็ได้ แตกต่างจากวัวที่ประเทศไทย โดนบังคับให้กินตามที่เขาต้องการ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแปลกคนเขมรกินเหล้ากันทั้งประเทศ แต่วัวเขมรไม่เลือกกินเหล้า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแตกต่างจากประเทศไทยมากๆพวกเขาน่าจะเปลี่ยนเป็นประเพณีบังคับวัวให้กินมากกว่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการทำนายของพ่อโคของประเทศไทยเป็นเรื่องที่ไม่ดีกินหญ้าแล้วก็กินเหล้าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันจะดีอย่างที่คำทำนายเหรอเพราะตอนนี้เขมรแห้งแล้งมากผลผลิตก็ไม่ดีที่ดินก็ต้องเช่าจากคนจีนต่ออีกทีบางคนก็เป็นหนี้ธนาคารเยอะจนไม่รู้จะเยอะยังไงแล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าปีก่อนๆผลผลิตดีกว่านี้ราคายังไม่ได้เลยแล้วปีนี้ผลผลิตไม่ดีมันจะดีได้ยังไงคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทางเดียวที่ผลผลิตของเขมรจะดีขึ้นก็คือจะต้องให้รัฐบาลชุดนี้หาตลาดใหม่ที่อยู่ต่างประเทศให้กับคนเขมรนั่นแหละเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด หลักๆก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคอมเมนต์ของคนเขมรก็จะมีค่อนข้างหลากหลายนะบางคนก็หมดศรัทธากับเรื่องการทายผลของพระโคกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีการทายผลแบบนี้ทุกปีนะครับแต่สุดท้ายมันก็ไม่มีปีไหนที่ดีเลยนะครับและบางคนเนี่ยก็ยังมีการแขวะมาถึงคนไทยด้วยนะครับว่าการจัดงานของคนไทยเนี่ยมันเป็นการจัดงานบังคับให้พระโคกินตามที่เราต้องการแต่งานของเขมรเนี่ยไม่มีการบังคับนะครับ ซึ่งเอาตรงๆนะก็ไม่ค่อยได้ทราบรายละเอียดปลีกย่อยอะไรเกี่ยวกับงานนี้นะครับแต่นะก็เคยแอบผ่านตามมาบ้างแล้วก็แอบสงสัยว่ามันจะบังคับให้พระโคกินกันได้หรอในเมื่อตอนที่เราเอากระจาดไปวางให้พระโคเลือกเนี่ยคือถ้าพระโคเขาไม่กินทำยังไงเขาก็คงไม่กินนะครับแล้วมันก็เป็นการถ่ายทอดสดด้วยไงจะเอาไปยื่นใส่ปากมันก็ไม่น่าจะใช่ พระโคเนี่ยก็น่าจะมีการดมก่อนอยู่แล้วนะครับแล้วคงจะเลือกกินเฉพาะที่ต้องการจะกินเท่านั้นแหละ คือไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะเอาไปป้อนให้กินถ้าจะป้อนจริงๆจะไปป้อนเหล้าให้กับพระโคกินทำไมทำไมไม่ป้อนข้าวหรือว่าป้อนอย่างอื่นที่มันดีกว่านี้นะครับก็จะประมาณนี้นะที่น่าสงสัยว่าทำไมคนกัมพูชาก็ถึงได้คิดว่าเราเนี่ยไปป้อนให้กับพระโคกินแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคลิปนี้ก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น่าทราบกันด้วยกันละกันนะครับและสุดท้ายนี้ ขอลากันเลยกันละกันสวัสดีและสวีดัสครับ